ผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่ กับช่อง Zodfrag gamer คือตอนนี้ท่านก็อยู่กับเกม Resident Evil นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไป เชิญรับชมกัน ต่อเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ผมขอ นี่ก่อนเป็น ของเก็บก่อนเป็น โอเค ไม่ต้องก็ได้ ทางอย่างนี้เลย โอเค มา โอเคแบบเดี๋ยวเรา ฆ่าซอมบี้ตัวนี้ก่อน ซอมบี้นาดิบด้วยก็ดี โอเค เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ reload กระสุน combine พูบโอเค หลังจากนั้นเราก็วิ่งมา โอเคครับทุกผู้ชมแล้วตอนนี้ผมก็ได้ไปเปิดระบบไฟฟ้าครับซึ่งที่ผมหยุดอัดไป ชั่วครู่หนึ่งไม่ใช่เพราะว่าพอดีมันมีการคุยกันเสียงดังผมเลยจะเป็นหยุดอัดไปก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ไปเปิดสวิตช์มาแล้ว โอเค ผมขออนุญาต save ก่อนแล้วกัน save นี้บอกเลยโคตรโกงชิบหาย แต่นั่นก็แหละมันทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น หน่อยนึง ถ้าเป็น Resident Evil 2ผมก็จะไปทำแหละเพราะว่ามันโกงจริง โอเค เปิดประตูนี้ไป โอเค เอ๊ะทำเป็น cutscene มาอย่างนี้ เฮ้ย วิสเกอร์
No longer.
โอ้
Just as I thought.
ย หันปืนมาทางเรา ด้วย
You're the man behind all this.
โอ้โห มีการขำ มีการขำ
To destroy stars.
That's Umbrella's intention. This laboratory has been engaging in dangerous experiments. Recently, an accident has occurred.
มีการขำเมื่อกี้
Anyway, this disaster cannot be the company.
That's why having stars nosing about is so inconvenient.
โอ้โห
So you're a slave of Umbrella now, along with these virus monsters.
I think you misunderstand me, Jill. To me, the monsters you mentioned mean nothing.
โอเค
I'm going to burn all of them together with this entire laboratory. I must complete my mission as ordered by Umbrella.
So you're planning something else?
If you succeeded in developing the world's most powerful biological weapon, what would you do?
Something else อย่างอื่น โอเค cutscene โคตรยากเลย
What if you were in charge?
I must stop this now.
You must stop this now.
Brave girl. But if I were you, I wouldn't give up such a big discovery. We guys are idiots.
โอเค
No one understands its real value.
So you're going to steal all the research?
Better yet, I'm going to show you a
โอเค it show must go on ไม่ใช่ I will show you โอเคประตูนี้มาเจอกับ ตัวอะไร โอเคเดี๋ยว กด
Virus is a
โอเค
virus.
มีความเกโทนมากตรงที่ว่าเป็น
Monster with
ขาตัดดำนะครับเมื่อกี้คือมีความเป็นเกโทนมาก เอ๊ะไม่ใช่ขาตัดดำขาตัดแดง
Biological.
ต้องความเป็นเกโทนชิบหายเลย โอเค
You don't mean you're experimenting with real people?
This is really beautiful. All this power will be mine.
โอเค
For the sake of an awful creature?
Don't be upset.
Don't be assist เดี๋ยวจะกลัว
Exist.
Don't be afraid เดี๋ยวจะไปกลัว โอเคดูดิ คือผมว่ามันคล้ายเกโทอยู่เหมือนกันนะตรงที่ว่าแบบ มีความแดง พาดหัวตรงนั้นอ่ะ นั่นคือดูตัวมันดิสีขาวด้วย โอ้ถูกกระจก มึงจะปลุกปีศาจแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย โอเค ผมว่าเนี่ย boss fight ของแท้แน่นอน เชื่อผมนี่แหละคือ boss fight What
Don't come this way!
Come this way. โอเค เอ้ยอย่ามันจะฆ่ากูด้วย
Can't control
มันควบคุมไม่ได้ แป๊บนึง อย่าวิ่งพันซิว เอ้ยวิ่งติวติดวิ่งติด แดงและแดง คิดซุ่มยังไงดี คิดใช้หัวสมองคิด 1 2 3ตบไม่โดนตบไม่โดน ผมวิ่งมาตรงให้มัน เห็นตัวชัดเจนก่อน ผมแค่นัด 4 5 6ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ พลาดไปเม็ดหนึ่ง แค่ผมขอ ปรับ frame limit ก่อน ความรวดเร็วนะครับ อันนี้เขาได้เป็นการเพิ่มเฟรม ให้มัน speed clock เหมือนแบบ speedrun ครับ เดี๋ยวผมต้องทำเพราะว่า มันจะได้ข้าม cutscene ได้ยาวๆนะครับ มันได้สั้นๆไง โอเคผมขอคูณ2แบบ โอเค เรามีความเป็นไปได้มากว่าจะต้องหยิบ กุญแจมาก่อนเลยแล้วไม่ต้องฆ่าแค่หยิบออกมาเลย ถ้ามันทำได้ก็ดีเดี๋ยวผมต้องรอมันก่อน โอเค ผมจะหยุดตอนที่มันฆ่าวิสเกอร์แล้วเพื่อที่ว่าผมจะได้ปรับตัวทัน โอเค ตอนมันฆ่าวิสเกอร์เดี๋ยวผมจะหยุดการเพิ่มเฟรม ลดการคูณ clock speed คูณ2โอเค โอเคแบบ Don't come this way กลับมาทางนี้ โอเคยังกุญแจ ผมจะต้องวิ่งหันหลังไปก่อน ต้องหันหลังแต่ละปมันก็ต้องวิ่งหน้าเลย
Can't control.
It can control คุ้มค่าด้วยแขนซ้ำเหรอ อุ้ยโดน ไอ้จิ๋วเอ้ยจะวิ่งไปหามันทำแปะเลยเฮ้ย โอเคตอนนี้เราเป็นสีแดง โอเคเรามีโยนัด นู่นก็รู้ว่าพอที่ค้ามันได้หรือเปล่าหรอก ถึงเราต้องทำ มาเลย เดี๋ยวไปไหนของมัน1 เมตร2 เมตร ทางนู้นทางนู้นทางนู้น โอ้อย่าหันมุมกล้องแบบนี้เฮ้ย แป๊บนึงเฮ้ยผิดด้านผิดด้านผิดด้านแล้วพวก โอ้โหสู้ลำบากใช่ไหมเดี๋ยวจิ๋วเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวกด X ค้าง เดี๋ยวเราหยิบกุญแจก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวแบบต้องมาตรงนี้ก่อน โอเค but there no time โอเคเดี๋ยวเราหยิบไปหนึ่งคนก่อน ซีเดวิสที่ทำตกไว้ แลบคีย์ ได้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งออกเลยแล้วกัน เพราะส่วนเราหมดแล้ว เราต้องสู้แบบมิโซ่แล้วทีนี้ is electronic rocket เอ้าซัวแล้วจ้ะมันเป็นประตูไฟฟ้าแต่เรามีแลบคีย์เราต้อง ใช้การ ไขกุญแจสินะ It look like the use for this room but there no time to open it เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ต้องใช้อะไรข้ามัน เอาแป๊บหนึ่ง It look like the พัดเดโนทาม เอ้าแป๊บหนึ่ง แสดงว่าเราต้องจัดการตัวนี้ก่อนสินะ ผมจะลองใช้มีดดูแล้วกัน โอเค ไม่ได้อยู่ดี โอเคว่า ต้อง ผม ฆ่าตัวนี้ก่อนคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ จัดการเจ้าเคโทสไปแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรผมเรียกมันว่าเคโทสแล้วกันเพราะว่าตัวมันคล้ายกับเคโทสดี โอเครู้สึกเรา น่าจะ จัดการอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเคมาเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า โอเควิธีเทครับคี โอเคมาเดี๋ยวเรามา ใช้นี่ต่อเลย Found door lock switch the door โอเค คือผมใช้อันนี้ไงแล้วก็ มีดอีกสักหน่อยในการจัดการมันนะครับ โอเคเราไปต่อเลยดีกว่า รู้สึกจะมีอะไรเราอยู่ข้างหน้าไหม เอ้า ใช้ต่อไปดัง คือ บอกว่าต้องกลับไป B1 อ่ะ คือเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน ผมขอ save state ก่อน จะได้นั้นไว้ ไปบริษัท โอเค ผมว่าเราต้องกลับไป B1 โอเค อุ้ย ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ไม่ตาย โอเค มาอุ้ยเกือบไป โอ้โห ทำไมซอมบี้จังเลย อ๋อ ซอมบี้เป็นอะไรกันมัน อ๋อซอมบี้งง โอเคได้แล้ว โหเกือบไปนะครับเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่ง ชืบ ชืบ ชืบโอเคตาย โอเค เราไปตรงนี้ต่อ เรามีแลบคีย์แล้วใช่ปะ โอเค เข้ามาตรงนี้เหมือนเดิม ปีนี้น้อยเซจิว โอเคคุณใช้กุญแจแล็บ โอเค ไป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  เดี๋ยว นี่คือเบรด เบรดเบรดช่างมันเถอะ เสียงซูซ่ามาก โอเค เฮ้ยมีแบตเตอรี่ ของต้องเก็บ ของ แป๊บนึงเก็บไม่ได้โอเคเก็บของ ของที่ต้องเก็บ เดี๋ยวแบบ ทำไมเกมอย่างงี้ล่ะ มีเส้นๆกูไม่รู้ โอเคไม่เป็นไร เกมมีเส้นๆนะครับเมื่อกี้เดี๋ยว มันไม่มีพลัง ก็ต้องพลังกับมัน ใช่ไหม โอเคมีพลังแล้ว โอเค XDR B1 นี่ไง ชั้น B1 โอเค โอเคมีกล่องด้วย ในกล่องนี้จะมี Will you take the flare เอา flare กันดีกว่า ใช่ป่ะจุดพลุ โอเคจุดเลย จุด พู มีอะไรวะ อ๋อ เฮ้ยเสียงเฮลี่ ใช่เปล่า โอเค เฮ้ยเฮลี่มาจอด เฮ้ยอย่าบอกว่านี่คือฉากจบ โอ้ ฉากจบมาแล้ว ใช่หรือเปล่า โอเคทำไมเฮลี่มันยอมเล็กจังดูเฮ้ย ลงจอดอย่างสมบูรณ์ โอ้ย เฮ้ย นี่แหละฉากจบ ทำไมมันขับได้อีกขนาดนั้นวะ โอ้โห สุดยอด บอกได้คำเดียวเกมเป็นเกมสุดยอดถ้าไม่นับเรื่องผมคงเซฟนะบอกเลยเกมมันสุดยอดชิบหาย โอ้ย ให้เรามองมาจากข้างบน ที่ผมขอแคปหน้าจอก่อน จะได้รับปกคลิป โอ้ มันจิวใช่คนแสดง แบบพอเอาคลิปโอ้นี่ดีกว่า จิวก็สวยเลย เซโด คุณจิว คิดว่าเรา ผ่านเรื่องนั้นไปแล้วนะจิว ถ้าเป็นพวกผมคงเซนนี่บอกเลยเกมนี้เป็นเกม ที่สุดยอดมากนะ โอ้โห cast คริสเลฟิลนี่ผมไม่เล่น cast โดยชาลี จิลวาเลนไทน์ อินเนส แบร์รี่ เบอร์ตัน โอ้โห ชื่อคนยาว แพนเนอร์ คามิยะฮิเดกิ ใช่ คามิยะฮิเดกิ CGT มีเป็นเมอร์ซดะ อิเปเป็นหัวหน้า แล้วก็มี นิชิกาวะ โอ้โห เวลาคนเล่นว่ะ กราฟิกก็จะมีนิชิดะชี คอยตาบาชิ ไฮยุกิ แล้วก็ดีไซน์จะเป็น ยูไคโอ้โหผมว่ามันไม่ต้องอ่านชื่อหรอก คือแบบ เกมนี้เป็นเกมที่สุดยอดจริงนะ Player Enemy อ๋อก็แบบตัวละคร คาราซุมะ จิววาเลนไทน์ ไม่น่าเชื่อ สวยขนาดนั้น โอ้โห ซาวขอบคุณครับกับคุณโทโมซาวะนะครับ ที่ทำซาวกับเกมนี้นะครับ ก็มี sound design เป็นยามาดะอิโปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณนี่ที่สร้างเสียง เกมนี่โคตรดีจริง เกมนี้เป็นเกมที่ใช้ออกการ casting ใช้เป็นทาเทชิโทรุนะครับในการ casting นักแสดง production music จะเป็นของ Monming Music Expedition Corporation นะครับ โอ้ Ending Theme โดย Steel Dawn ฟุจิวาระ โทคุโร่ กำกับโดยมิคามิซินจิ director ผู้กำกับ โอเค จูไป ถ้าเกิดอื่น เห็นขนาดนั้นไหม ใช่ มันยังไม่จบ ภาพ2ภาพ3เดี๋ยวตามมาในวิชาแน่ แต่ผมขอยังไม่ลงก็แล้วกัน เพราะว่า3ชั่วโมง41นาที number of save 3 เซฟน้อยมากเพราะผมใช้กงเซนอีก <laughs> โอ้แต่ผมเล่นโคตรนานสัก3ชั่วโมง41นาทีอ่ะ โทษนานนะจริงๆเพราะอย่างผมเคยดูพี่เบนซ์แล้วเขาเล่นภาพ3อ่ะ คือเขาแกเล่นไปแค่2ชั่วโมงเนี่ยแกทำได้ไงวะ <laughs> คือเนี่ยคนเสียน โอเค save on โอเค right setting จู00 m hall 1f ใช่เพราะมันไม่มีที่เซฟอยู่แล้ว โอ้โห เกมนี้ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก โอเค ภาพ2ภาพ3เดี๋ยวเจอกันแน่ โอเค ส่วนนี้ก็ขอ ขอบคุณ เดี๋ยวไม่ใช่ขอบคุณ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืม แล้วก็ขอขอบคุณ คนสร้างเกมนะครับที่แบบสร้างเกมสุดยอดจริง โอเคครับ แล้วเราพบกันใหม่กับ Resident Evil 2 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ and subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ลาก่อนครับ